สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK ค่ะ มาสด้าสามสองสาม นะคะ รถยนต์ปี สามแปด รถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ระบบหัวฉีดน้ำมันล้วนค่ะ รถยนต์คันนี้ไม่เคยแก๊สนะคะ ทุกท่าน เครื่องดี แอร์เย็นนะคะ ภาษีเต็มค่ะ ภาษีปี หกห้า นะคะ ทุกท่าน สิงหา หกห้า เนาะ ก็ใช้กันไปยาวๆนะคะ สีเดิมๆค่ะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะคะ เป็นรถบ้านๆเดิมๆเลยนะคะ ท่านใดกำลังมองหารถราคาเบาๆนะคะ ไว้ใช้งานนะคะ ก็ลองไปดูรถคันนี้ไปทดลองขับกันก่อนได้เลยนะคะ อยู่จังหวัดแพร่ค่ะ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ มาสด้า เอ็ม สามสองสาม นะคะทุกท่าน รถยนต์ปี สามแปด เกียร์ธรรมดานะคะ เจ้าของบอกว่าเครื่องดีเกียร์ดีนะคะ เบาะภายในเป็นเบาะหนังนะคะ รถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ ทุกท่าน ใช้งานได้ปกตินะคะ ภาษีก็ไม่ขาด ท่านใดสนใจสามารถติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ รถอยู่จังหวัดแพร่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ทุกท่าน มาสด้า สามสองสาม นะคะ ไม่เคยแก๊สนะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะคะ เดิมๆค่ะ รถสภาพเดิมๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ